คาถาหัวใจเศรษฐีเป็นคาถาที่เชื่อกันว่าเสริมโชคลาภเรียกทรัพย์ และเปิดทางแห่งความมั่งคั่ง บทสั้น ภาวนาได้ทุกวันก่อนนอนหรือตอนเช้า อุอากะสะ ท่อง9จบทุกเช้า อุอากะสะ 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 เป็นหัวใจแห่งพระไตรปิฎกและหัวใจเศรษฐี อุ หมายถึงการรู้จักออม อา หมายถึงการรู้จักให้ทาน กะ หมายถึงการรักษาศีล สะ หมายถึงการฝึกจิตให้ตั้งมั่น คำอธิษฐานเสริมหลังท่อง ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ค้าขายดี การงานรุ่งเรือง มีปัญญาและเมตตาแก่ผู้คนทั้งหลายเถิด เคล็ดลับ ภาวนาทุกวันก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนนอนพร้อมทำความดี เลี้ยงดูพ่อแม่ ให้ทาน และไม่เบียดเบียนผู้อื่น จะช่วยเสริมพลังคาถาให้เกิดผลยิ่งขึ้น ท่องคาถานี้ทุกเช้าก่อนออกไปทำงาน ท่องก่อนเปิดร้านหรือเริ่มขายของ เขียนใส่กระดาษเล็กๆ พกติดตัว ใส่กระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์ก็ได้ ระหว่างท่องให้ตั้งจิตแน่วแน่ อธิษฐานขอความสำเร็จ มั่งคั่ง และเมตตาจากลูกค้า ทำครบ เงินไม่ขาดมือ เจอลูกค้าดีๆ ไม่ขาดสาย